สวัสดีครับอยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นี่แล้วนะครับวันนี้ผมจะเอาของอะไรใหม่ๆมาอวดให้เพื่อนๆนะ นี่เลยนี่เลยนี่เลย ไอเนี้ยคือที่วางโทรศัพท์ครับก็คือ ผมซื้อใน Shopee มาอันละยี่สิบห้าบาทก็รวมค่าส่งแล้วก็รวมค่าส่งอีกยี่สิบห้าใช่ปะ ก็อันละห้าสิบผมก็เลยซื้อมาสองอันเพราะซื้อมาอันละสองอันก็นี่ ก็อย่างที่ได้เลยอันนี้อันนึงนะ อันนี้อีกอันหนึ่งซึ่ง วิธีเก็บเวลาเราจะไลฟ์สดใช่ไหมครับหรือว่าเราจะกินข้าวเงี้ย เรากินข้าวเราก็ดู YouTube หรือว่าดูอะไรเพื่อนๆใช่ไหมฮะอ่าพักนี้ผมหายไปกับ YouTube มากเลย <laughs> ขอนอกเรื่องนิดนึง <laughs> ผมผมกำลังจะกลับมาผมกำลังจะกลับมางานเยอะมากเลยครับนี่ ใส่ไว้เงี้ยมันมันมันเป็นสปริงครับตรงนี้นะ อ่ะ ใส่ไว้เอียงข้างหนึ่งแค่นี้เสร็จละ เดี๋ยวผมจะมาประกอบเพื่อนๆให้ดูนะครับแล้วก็ในกล่องนี้มันมีอะไรบ้าง นี่เลย เทรวมไปเลยลูก โอ้โอ้โอ้ นี่ฮะในกล่องก็ จะมี ไม้ใหญ่กับไม้เล็กนะเพื่อนๆสังเกตมีไม้ใหญ่กับไม้เล็ก แล้วก็ไอ้นี่ตัวจับ มีสปริงสองฝั่ง เดี๋ยวผมจะมาประกอบให้เพื่อนๆดูนะครับเราเริ่มจากไอตัวใหญ่ก่อนเลย ไอตัวฐานตัวฐานนี้ก็ไม่กองแกงนะก็หนักได้เรื่องอยู่ ผมซื้อมาถูกมาก เราหมุนกับตัวฐานมันเป็นพลาสติกนะแต่มันเป็นพลาสติกแข็งหนอ นี่เราหมุนให้พอตึงนะอย่าแน่นแน่นปุ๊บขาด แล้วก็ มันจะเป็นหัวของมันนะครับ แล้วเราก็ยัดลงไปเลย อึ๊บ ยืดออกมา <laughs> โอเค เรายัดในสองตัวนี้ไปด้วยกันแล้ว เราก็จะเอาหัวเนี่ย มาล็อก มาล็อกตรงกลางนะครับ อะไรยี่สิบห้าบาทโอ้โหหาไหนได้อะ เพราะว่าทำไมถึงต้องล็อกตรงกลางเราสามารถยืดหยุ่นได้ครับตัวนี้ อืม อืมเห็นไหมฮะ พอถ้าเราล็อกแน่นปุ๊บ กดไม่ลงละ หรือว่าเราล็อกแค่นี้เนี่ย เราก็จะมายืดหยุ่น ยืดยืดลงไปเบ้าออกมาลูก โอเค และจะประกอบตัวต่อไปนะคือตัวเจ้านี้ โอเคครับ มันจะมีล็อกของมัน เราก็จะหมุนของมันนะ ประกอบง่ายๆเลยเนี่ย ไอตัวเนี้ยเห็นไหมครับมันจะเป็นตัวงองแงงผมเรียกมาตัวงองแงงอ่ะผมล็อกนี่ก่อน มันสามารถปรับขึ้นลงได้ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาประกอบตัวนี้ นี่เลยครับ เราก็ใจตัวเนี้ยใส่ตัวงองแงงไปก่อน แล้วเราก็ไอตัวเนี้ยตามเข้าไป นี่ครับ แล้วเราก็ค่อยๆขัน ย้ำนะค่อยๆขันเพราะผมเคยขันแตกมาแล้ว <laughs> ก็ แค่นี้พอตึง พอตึงแค่นี้พอละ เราก็จะมาได้ในอันละยี่สิบห้าบาท เห็นไหมฮะ เวลาเรากินข้าวใช่ไหมหรือว่าเรา เราทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยหรือว่าเราซักผ้าหรือว่าเราทำอะไรใช่ไหมครับ แล้วเราก็ เสียบ เราสามารถหมุนได้นะเนี่ยหมุนหมุนเป็นแบบนี้ก็ได้เนี่ย สามารถหมุนหมุนเอียงก็ได้พอหมุนเอียงก็ เราก็ดูอย่างเงี้ย เออผมดูอะไรสักอย่างนะ เปิดเพลงจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เมื่อคืนนี้เป็นยังไงเคอร์ฟิว
นี่
น้องไบร์ทมาสบาย
ผมสามารถ
สบายดีค่ะแต่จริงๆเรามีเอกสารนะใช่ไหมคะ
หันมาอย่างนี้ได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ
ว่าเราต้องมาในช่วงเวลาที่ห้ามออกนอกเคหสถาน
คือชัดเจนว่า
หันมาฝั่งนี้ก็ได้
ว่าที่สามารถทำได้ก็จะเป็นระบบขนส่ง
ยืดหยุ่นก็ได้
สาธารณูปโภคเอ่อยาอาหาร
อ่าหรือผู้ป่วยจะไปหาหมอ
ค่ะ
เนี่ยดูข่าว
แต่ก็จะมีคนทำงานเป็น
เรากินข้าวใช่ป่ะเราก็ตั้งไว้ข้างหน้าอย่างนี้เลย
เซเว่น
แล้วเราก็กินข้าวแล้วก็ดู
ตีสี่
ดีซี
หรือว่าจะมาคุยโทรศัพท์เงี้ย ถ้าคุยโทรศัพท์แล้วก็หมุนมา
นี่คือ ไทยนะครับ รองหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของร่วม
โทรหาพ่อหาแม่
ให้สัมภาษณ์พิเศษ กับทีมข่าว พี พี ที วี ผ่านระบบวิดีโอคอลนะครับ คุณอาจจะ
ประมาณนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆใน Shopee นะ อันนี้ผมสั่งใน Shopee มาเลยครับ ผมผมไม่รู้หรอกแบรนด์อะไรอะไร เพราะว่าผมไปเจอมา ยี่สิบห้า บาท ผมก็เลยกดมาเลย ถูกๆเลยครับ ประมาณ สองวันอะ สองถึงสามวันก็ ประมาณนั้นแหละ เวลาส่งอะเนาะ ผมก็เลยกดมาเลยครับเนี่ย ดีนะ ดีนะ แนะนำผมแนะนำผมแนะนำแค่นี้แหละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมีอะไรมาใหม่ๆนะ เดี๋ยวผมจะมาอวดเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ